นี่คือการบำเพ็ญ การสร้างบารมีอานิสงส์ บุญมหากุศลอันสูงสุดในพระพุทธศาสนาคือการเข้าสมาธิเข้าฌานสมาธิ ตามบุรพาจารย์ คือ เจ้าคุณวิริยังหรือ ท่านพ่อวิริยัง หรือสมณศักดิ์ขั้นสุดท้ายของพระองค์ของท่านก็คือสมเด็จพระญาณวชิโรดม ซึ่งเป็น ทั้งบิดาและมารดาเป็นพ่อเป็นครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้าเอง ท่านสอนอยู่เสมอว่าแต่ท่านก็เป็นศิษย์เอกของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านสอนอยู่เสมอว่า เพียรให้มากทำให้มาก ก็จะเกิดพลังจิตขึ้นมา การเข้าสมาธิก็คือ การนั่งตัวตรง การนั่งตัวตรง ขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย วางไว้บนจบบนตัก ทำให้ตัวตรงๆแล้วก็ไม่ต้องเกร็ง ภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธ ลมหายใจเข้าออกลมหายใจเข้าพุทโธ ลมหายใจออกธัมโมลมหายใจเข้าสังโฆ ท่านก็ย้ำอยู่เสมอว่า แต่ละคนอุปนิสัย หรือจริตไม่เหมือนกัน ถ้าจริตแบบ ไหนก็นำตอนนั้นมา เป็นกสิณ หรือเอามาภาวนาเป็นกสิณ บางท่านอาจจะถนัดทางสี ทางเสียง ทางดิน ทางไฟทางลมทางอากาศ ก็ นำมาเป็นกสิณมาพิจารณา อสุภะต่างๆ ส่วนข้าน้อย จริตตรงกับเตโชคือไฟ ไฟมันแรงมาก ครับนี่คือเป็นอุปนิสัยของข้าน้อย ก็เลยถือมาปฏิบัติถ้าทุกวันนี้แล้วก็ตลอดไปครับ จึง นำเสนอ เล่าสู่กันฟังสำหรับท่านที่สนใจ เกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมคือการทำบุญ การสร้างอานิสงส์การสร้างบารมีขั้นสูงสุดในพระพุทธศาสนาครับผม เป็นสิ่งที่ พวกเราชาวพุทธ ควรที่จะนำมาประพฤติปฏิบัติ ให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองและครอบครัว และก็ประเทศชาติบ้านเมือง เป็น หลักคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นหลัก เป็นคำสอนหรือเป็นหลักปฏิบัติถึงแก่นแท้หลักพระพุทธศาสนา สูงสุดในการปฏิบัติ พระองค์ทรงสอนอยู่เสมอว่า งามในเบื้องต้น งามในท่ามกลาง และงามในที่สุดคือปฏิบัติสมาธิกรรมฐาน กรรมฐานสมาธิมี สองขั้นตอนคือสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน นะครับ สมถกรรมฐานนี้การเป็นการบำเพ็ญบารมี ขั้นพื้นฐาน การสร้างกุศลขั้นพื้นฐาน ส่วนขั้นสูงสุดก็คือวิปัสสนากรรมฐาน นะครับ คือพิจารณาด้วยปัญญาสติปัญญา ส่วนสมถะนี้แค่อนุบาลแค่ชั้นต้น ถ้าปฏิบัติถ้าว่าเทียบการศึกษาการเรียนก็คืออนุบาล นะครับ ก็ขยับขึ้นมาเป็น ประถม จากประถมก็เป็นมัธยมแล้วก็มหาวิทยาลัย University หรือ High School ท่านก็เลยบอกว่างามในเบื้องต้น งามในท่ามกลางและงามในที่สุด งามในเบื้องต้นก็คือ การทำบุญสร้างกุศล การทำบุญนี้ไม่ใช่ว่า จะทำบุญกับพระอย่างเดียว ทำบุญกับคนยากไร้คนเฒ่าคนแก่คนสูงอายุคนพิการ คนไร้ญาติ หูหนวกตาบอดเงี้ยก็เป็นการทำบุญบริจาคช่วยเหลือสังคม ชี้แนะให้คำ <coughs> พัฒนาไป ชี้แนะให้คำ ความรู้ให้เกิดปัญญา แก่พวกเขา และก็เธอทั้งหลาย นี่แหละคือการทำบุญ ในเบื้องต้น และก็ มีบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ ตอบแทนบุญคุณของท่าน เมื่อท่าน เป็นครูคนแรก โดยเฉพาะอย่างยิ่งครูบิดามารดา เป็นครูคนแรก และเป็นพระอรหันต์ในบ้านด้วย นะครับแม้กระทั่งพระพุทธเจ้าพระองค์ยังทรงสรรเสริญ บิดามารดา ครับผู้ให้กำเนิดนะครับ ต่อมาก็เป็นครูบาอาจารย์ แล้วก็ สรรพสัตว์ทั้งหลาย เพื่อนมนุษย์ทั้งหลายเพื่อนร่วมโลกด้วยกัน ก็ช่วยเหลือจุนเจือซึ่งกันและกัน ครับ ถ้าจะเปรียบเทียบก็คือ งามในเบื้องต้นงามในเบื้อง ท่ามกลางงามในที่สุดก็คือ การ ประพฤติปฏิบัติ การศึกษาเรียนก่อน นะครับการศึกษาเรียน และก็นำมาประพฤติปฏิบัติ การศึกษาการค้นคว้า ในหลักธรรมคำสอนสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปริยัติคือปฏิการการทำงานการเรียนปฏิบัติ ปฏิบัติคือการเอาคำสอนมาปฏิบัติ ทำตามคำสอนของท่าน ปฏิเวทคือขั้นสูงสุดก็คือ ให้ถึงมรรค แปดนะครับปฏิบัติทางสายกลางมัชฌิมาปฏิปทา ดำริชอบพูดชอบคิดชอบการกระทำชอบ นี่เรียกว่า มรรคแปดนะครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับที่ติดตามรายการเป็นประจำ กดไลค์กดแชร์ถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์ ให้ดวงใจทั้งหนึ่งดวง นะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับผม